ให้คำปรึกษา ลมกับเราผู้นี้บ่ต้องย่านเสียเวลาแล้วเพราะมันจะเฮ็ดให้เจ้าเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของผู้คน เวลาที่เฮาให้ให้แบบใดแดการนี้คือการให้ไปในคอนเทนต์และให้อย่างได้อีก ให้เกี่ยวกับเรื่องการปรึกษา ปรึกษา เวลาที่เจ้ามีตัวแทนเจ้าหรือว่าตัวแทนที่ขายแบรนด์เดียวกันมาปรึกษาหารือมาล้มมาอย่าง ให้การล้มกับคนหลายๆทุกคนการล้มจะเฮ็ดหยังจะซอยหยังเป็นหยังจึงให้ตรงนี้และเจ้าจะได้หยังจากตรงนี้ เจ้าจะบ่ได้หยังจากการล้มตรงนั้นบ่บ่แม่นเจ้า เจ้าจะได้มีสมมุติเนาะมีนาง A นาง A นี่ขายแบรนด์เดียวกับเจ้าแบรนด์ เอ็ม วี คือกันกับเจ้านี่แหละ แล้วเจ้านี่ขาย เอ็ม วี คือกัน แล้ว A นี่นะมาปรึกษาเจ้ามาล้มกับเจ้าเรื่องแล้วขายบ่ค่อยดีเลยแล้วปิดการขายบ่ค่อยได้เลยโพสต์ไปแล้วเงียบนะและเจ้านี่เริ่มขายดีขึ้นมาเฮ็ดจังใดจังซั่นจังซี่ ให้คำปรึกษา ล้มกับเรา ล้มล้มกับผู้นี้บ่ต้องย่านเสียเวลาเป็นหยังจึงว่าบ่ต้องย่านเสียเวลาเพราะ มันจะเฮ็ดให้เจ้าเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของผู้คน ว่าโอ้แล้วขายบ่ได้แล้วเป็นจังซี่เจ้าให้คำปรึกษาแล้วและและสิ่งนั้นของเจ้านะเจ้าจะได้เป็นคอนเทนต์นำ เจ้าจะได้เป็นคอนเทนต์เจ้าจะได้เอามาเว้าเว้าอยู่ในคอนเทนต์ที่เจ้าจะเฮ็ดนำเนี่ยคือการที่เฮ็ดคอนเทนต์หลายๆคน บ่อยากล้มคนนั้นคนนี้รู้สึกว่าล้มแล้วบ่ได้เงินบ่ได้คำหยังบ่อยากล้ม ถ้าเฮาคิดแบบนั้นเฮาจะบ่ได้หยังเจ้าเฮาจะบ่ได้มุมมองของคนอื่นที่เข้ามาและเฮาจะบ่ได้มีการไปเว้าต่อแต่การเว้าต่อบ่ได้ให้หมายความว่าให้ไปเว้าว่าโอ้นางเอนี่นะเราขายบ่ได้แบบนั้นเราขายบ่ได้แบบนี้แล้วมาปรึกษาข่อยจังซั่นจังซี่บ่แม่นนะบ่อย่าไปเว้าตรงขนาดนั้นนะคนที่ให้คำปรึกษาคนนะให้คำปรึกษาคนบ่อยๆบ่อยแล้วมันจะได้เฮานี่นะเกิดสภาวะความตื่นรู้ของปัญหาของคนอื่นแต่ให้คำปรึกษานี่วงเล็บนะวงเล็บคือบ่แม่นเว้าขวัญกันนะเว้าขวัญกันอย่างเช่นเจ้าของแบรนด์คนนี้นะอุ้ยบ่ support ลูกทีมเลยนั่นนี่นั่นแม่ทีมคนนี้นะบ่ดีจังซั่นจังซี่บ่เอาถ้าแม่นไผที่มา toxic ใส่เฮาบ่เอาบ่ล้มถ้าแบบนั้นแต่ถ้าไผที่แบบว่าเออมาล้มกับเฮาแล้วมาถามเฮาเออเฮ็ดจังไดก็จังซั่นจังซี่นะข่อยยังบ่เข้าใจจังซั่นจังซี่ข่อยยังต้องเฮ็ดจังไดแด่อันเนี้ยหับฟัง เฮาแยกให้ออกนะถ้าผู้ใดมาแล้วมา toxic มาเว้าขวัญ เจ้าของแบรนด์มาเว้าขวัญแม่ทีมมาเว้าขวัญตัวแทนผู้นั้นผู้นี้อย่าล้มแบบนั้นบ่บ่ควรล้มเสียเวลาชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเฮาแยกให้ออกอันใดเป็นขี้อันใดเป็นทองเนาะเฮาแยกให้ออกนะ